นี่นี่
สิย่างกายเฮ็ดเลย
ไอ้ดอกนี่สำจานพี่น้องคุณน่ะ
ส่ำจานเลย
อ่า
ใส่ถ้วยปนเลยค่ะ นั่นเหรอ อ่ะ มาโหลดซะนะ โอ้ยดีใจค่ะ
อ่า พี่น้อง อ่านี่คือของพ่อ
อืมผู้ดีค้ำหน่อยว่า
ผมอุดหลุดคือจังไข่แล้วพี่น้อง
<laughs> ไข่หยังไข่เป็ด
ไข่ไข่ไก่ ปลา
เอาอีกค่ะ เต็มกระตาเองติ สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง พ้อกันในป่ากับกระตา เหมือนเดิมไง <laughs> เหมือนเดิมทุกวันค่ะพี่น้อง ตอนนี้วรรณภามายืนเฝ้า เห็ดแดง ดอกใหญ่อยู่ข้างหลัง หลังใดล่ะ สามดอกเด้อค่ะเห็ดแดงข้างหลังแล้วก็ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเห็ดด่านค่ะพี่น้อง ก่อนจะไปเก็บเห็ดกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรรณภาในเด้อจ้าพี่น้อง จังไดกะ ฝากเป็นกำลังใจให้วรรณภาในเด้อค่ะฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดนำกันไปลุ้นนำกันค่ะว่า มื้อนี้จะมีเห็ดอีหยังแน่ค่ะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆเห็นเห็ดแดงดอกบานแล้วค่ะดอกบักใหญ่แข็งๆค่ะแล้วก็เห็ดตะไคร้ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย แหกหมานค่ะแหกหมาน มันค่ะแหกหมานเห็ดตะไคร้เหมือนเดิมค่ะ แหกหมานของเฮามันหมานเด้อจ้า ยังแข็งๆอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ป๊อกเลยค่ะวรรณภาจะเอาไปทอดค่ะทอดก็เอาแซ่บติดใจค่ะ เป็นหมูแน่เนาะค่ะ ออกสุดยอดอ่ะ พิกัดจังหวัดพะเยา คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
สองดอกได้บ่เบิ่งดูครับไม่
ใส่สองดอกใส่
กันนี่เด้ดอกใหญ่เฮานี่เด
อ๋อดอกให้ญ่นี่เหรอ
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ฝนก็ลิ้นมาอีกแล้ว
คือเสียงฝนพี่น้อง
ว้า
ว้ายขากระเด็นเลยพี่น้อง
ยสุดยอดเลยแข็งเกเรเลยวะค่ะ อันนี้อันนี้ติดหิน เอานะคะลูกงามๆก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อู้ยฝนกลับมา เนี่ย
ไปไปเอาจีครับพี่น้อง
ใส่จี
พี่พี่พี่
เลยไปเลยไปเลย
อ๋อผมเห็นงามขนาดเลยสาววรรณภาเอ๋ย
ใส่
พี่พี่พี่
โอ้สาวสาวเขาจีบกันไหมนะเด้
<laughs>
เขินนะคะ
นี่พี่น้อง
มาสองคนก็เขินแนวเองนะพี่น้องโอ้มาพอเฮ็ดกับอารมณ์ดีก็เว้ากันม่วนโอ้โหใหญ่คักอือหือเลิศค่ะ
นี่เอานี่ครับข้างหลังนี่ครับ
นี่ใส่อีกข้างหลังใส่อีก
นี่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 
อ๋อ
นี่พี่น้องเปิดเลยครับ
เออคือคือคือ
โอ้ยคุณนะ
โอ้โห
เปิดอีกเปิดอีกโน่นนะ
งามเนาะเนี่ย
ดังกึกกึกเลยบ่
มันกรอบเนาะ
มานี่อีกครับพี่น้อง
ไปต่อค่ะเอา ไปต่อใส่อีกห้อง
พี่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 โอ
ป้า
้งามงาม
จีสอนจีไหมค่ะวันนี้มันเห็ดแดงเนาะบ่าวสวง
อืมคนน่ะ
วันนี้บานเห็ดแดงอ่ะ
หมานเห็ดแดงพี่น้องเอ้ยมานี่
ดอกกะใหญ่หมูกะใหญ่อีกต่างหากค่ะคงบ่โดนกะจะเต็มตราค่ะพี่น้องอุ้ยงามงามค่ะเสียงฝนค่ะพี่น้องเฮ้เฮ้โอ้สิว่าเปียกซะบ่เนาะบ่ได้เตรียมผ้ากันฝนมานำเนาะป้าดเห็นอิหยังมาแดงซ้ำงามอีหลีเลยนะปันปันโอ่งหน่อย
อืม
<laughs> ตาหักได้พี่น้องแล้วสีเขายังงามเลยค่ะพี่น้องเลยอู้ตาหักแฮงว้าย
อุ้ย
อุ้ยลูกขอโทษตรงนี้ก็งามค่ะพี่น้องเลยนั่นเมาสวงพอยังอีกเนาะเฮ้อคักจังไหนเนาะไปเบิ่งกันนะ
อืมพ่อตะจีพี่น้องเอ่้ย
นี ดังป๊อกป๊อกเลยค่ะ
เสียงดังป๊อกเลยพี่น้อง
ไปเอาต้นเนื่องแล้วค่ะพี่น้อง
มามาพี่น้องมาพวกนี้โอ้ยสองดอกนะครับอันนี้ก็ได้
อื้อหือ
พุ่น
อื้อหื
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
อ ไปใส่อีก
อยู่ใส่อีกเอ้ยจีนี่นะตูบหัวเลยรวยอยู่
งามเนาะ
อืมสะอ่อนครับพี่น้องเอ้ยป่นดังป๊อกใหญ่คักใหญ่แน่แต่ว่า
ต่อจ้ะ <laughs>
สำหรับส่วนหนึ่งสิบ่เห็นมันเนาะหญ้ามันบังไว้พี่น้อง
โอ้โห
เขาเรียกว่ามันพรางตัวอยู่ไงพี่น้อง
ป้า อี
มันพรางตัวอยู่เนาะ
จ้าเอ เอาโยโฮป้าดอ่องงามเลยเนาะ
อืม
เราอยู่แบบ
โดดเดียว
โดโดดเดียวแบบเชิดเชิดเลิศๆค่ะสวยค่ะโอ้โหดังควบเลยค่ะ
เบิ่งขาเลยพี่น้องป้า
อื
ที่โธ
ม
เห็นดอกเนี่ย
สวยๆค่ะ เมียมึง จะ พอพอละค่ะดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง พี่ดอกหนึงค่ะดอกใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะพี่น้อง สามดอกข้างล่างอยู่น้ำบางสวงหมูหนึ่งค่ะสามดอกงามพี่ไอ้สวงไข่กำลังออก
อืม
มันเหยียบไข่หรือมั้งเนี่ย
ปกไว้เด้อไข่มัน
เปียวค่ะข้างบนค่ะพี่น้อง บื้ยขาขาวยาวหลาด
ทั้งสูงทั้งยาวพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวอีก
นี่ นี่
โต
ถือใจวรรณภา อ้าย
โอ้ยอ่ะ
ขันเบาเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยกันมือสั่นเหรอเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ค่ะ ค่ะ งามๆค่ะพี่น้อง เนี่ย บัดนี้มาหมานี่เราโงกเด้อเฮา เนี่ย แต้ว ไปต่อจ้ะหมูบักใหญ่เด้อค่ะ มีบทตีมันโอ้โห สว่าง
ไหนนี่ไง
พี่พี่จีนึงมาพี่ก่อน
ใส่ละ
พี่ค่ะมาพี่
อืมเนาะ
เจ้าของมาเห็นมา
บ่เห็นจีนี่บ่เห็น
ดูขาเขา ดูขาเขาเลย ไปเอาดอกข้างล่างค่ะ
มาเบิ่งพี่น้องจีนี่
อุ้ยหมานหมานหมานทั้งละโงกทั้งแดงจ้ะมือนี่ พี่ค่ะ
พี่ ต่อเนื่องเลยพี่น้องเอ้ยออกจังซี่ไข่อยู่เนาะ
ออก
ม่วนอยู่
มวนแล้วออกสิเนาะ
ออกเป็นหมู่เป็นพวกเป็นกลุ่ม
ข้างบนค่ะ
บนน่ะ สองดอกบ่ ใส่ละ
นั่นดิบานดอกนึง
อ๋อ เอาจีก่อนสั่น
จีจะจีใหญ่ๆวู ไปค่ะ จีนี่เถาหรือว่าเถาเนาะ อือหือ ไปที่เก่าค่ะพี่น้อง ไปนอกต้อเนื่อง
ใส่ครับใส่ทางไหนทางไหนบาทนี่ โอ้พุ่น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 พี่น้อง อ่าดอกนี้พี่น้องเอ้ย
อุ้ยยุงก็หลายเนาะ
ใส่บ่
มื้อนี้ยุงหลายหลาย
เท่าบ่ตัวนี้ บกบกเลยพี่น้อง เอาทางหลังดูบาทนี้
ข้างหลังนี่ค่ะ
อันนี้ โอ้ย พุ่นน่ะ
อืมงามออกจากเห็ดแดงว่ามาเอานี่ใกล้ๆกันเด้อค่ะพี่น้องอยู่ข้างกันเลยล่ะอยู่ข้างกันเลยเนาะอือไปเอาดอกบานนั่นค่ะสิเอาไปหนึ่งค่ะพี่น้องคือพ่อยามมันบ่มีค่ะอยากค่ะพุ่นไปเอาดอกบางใหญ่ตาก
ใส่พี่น้อง
นี่
ไม
ตากคนดูไรกะนี่เนาะ
่ ก็เบาเบาๆมันจะล่มอุ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นพ่อแม่เฮ็ดแท้ตัวนี้
<laughs> แม่มันแม่พันธุ์มัน
อืมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
<laughs>
โอ้อยู่ใส่ละครับเปิดมันก็น่าอหย่างโอ้
จีเห็ดตะไคร้จ้า
ตะไคร้สองดอกพี่น้องเอ้ย
จ้ะ จีเห็ดตะไคร้สองดอกค่ะพี่น้องแล้วเห็นอันข้างหลังมือกล้องอีกอยู่เด้ไปเอาเลยจ้ะ
นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่เห็นนำกันบ่
บ่เห็นแล้ว <laughs> ยางตันพ่อพี่น้องว่ะ
เห็น นี่
<laughs>
เห็นอยู่ไกลๆอยู่ขาวๆว่าซั่นดิ
แก้วงัดขี้ดินออกเด้อค่ะพี่น้องอยู่น้องอยู่ใต้ขี้หินวะนะคะสิงัดแงะเพิ่นจังได๋ล่ะนี่หึออกมามาแยงเออง่ายอยู่ไปต่อจ้า
โอ้ยพี่น้องเอาเบิ่งนำกันดอกบานนะครับนะเห็ดผึ่งพี่น้องเอ้ยเขาจะว่าเอิ้นเห็ดผึ่งเนาะหางยูงงามงามพี่น้องโอ้ยพี่น้อง
มื้อนี้ยังคงเป็นเห็ดแดงค่ะของแชมป์ค่ะเห็ดแดงเห็นทั้งใหญ่ทั้งหลายค่ะต่อเนื่อง
โอ้ยดังปกปกปกพี่น้องนี่นี่นี่
สิย่างกายเห็ดเสย
ไอ้ดอกนี่ซ้ำจานพี่น้องพูดนะ
ซ้ำจานเลย
ป้า
ซ้ำถ้วยปนเลยค่ะต่อเนื่องค่ะ
ไปเอาที่กันพี่น้อง
มันมาออกกับเห็ดนาแลไหมเนี่ย
แม่นอยู่บ่
อันนี้เห็ดนาแลดอย
อี
นี่วรรณภาเอิ้นเห็ดนาแลดอยเด้อ
อื
บ่ได้สิเพิ่นก็เป็นหนึ่งอย่างแซ่บเลยเขาเจ้าว่า
ม อืม
ออกเป็นหมู่คือกันจ้ะอันนี้ก็ได้เห็ดนาแลดอยกินได้เด้อโอ้ยเสียงหยัง
เสียงอึ้ง
โอ้ยงดไหลงามๆค่ะพี่น้อง
มัน ปะโตดอกนี่เต็มตาเลยพี่น้อง
ซ้ำถ้วยป่น
ดอกเดียว <laughs> ใหญ่โพดใหญ่โพ
คุณภาพเด้อบ่เฒ่าเด้อค่ะ
คนนะ ป้า เหลือมมงมง
จีเฮ็ดนาแหล่ค่ะพี่น้องบ่มีหมู่เด้อแต่ว่าหางดอกงามค่ะพูนะมาพ่อเฮ็ดแดงอีกแล้วของแชมป์ของดอยนี้นะจ๊ะวันนี้ ต่อเนื่องค่ะพี่น้อง
นี่แม่นบ่เออคือแตกว่ะ
มันหมุนใบอันนี้ขึ้น
บ่ที่มันแตกว่ะ
มันหมุนใบไม้โอ้มันหมุนอันนี้ขึ้นหรือเปล่า
แม่นบ่ พอซะ
จ้ะ
บึ้ย
พี่ทางพี่
สองดอกพี่น้อง
ทางพี่
นี่
ทางพี่ งามบ่บัดนี้ เว้ยแดงจึงคืง เห็นบ่ เนี่ย แฝด
การทำ
โอ้โห
แล้วครับไม่พี่น้อง
โอ้ยคือหอนยามบ่มีเด้เนาะเนาะออกสู้เห็ดค่ะ
เห็ด ผึ้ง
นกยูงงามๆจ้า
อื ม อ่าพี่น้อง วรรณภาเห็นยังบุดีใจเต้นดงดง โดดดงดงอยู่เบิ่งกันนะ กระโถ ว่าแม่นไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องเอ้ย
พี่
เบิ่งไกลๆแม่นไข่เห็ดละโงก
พี่ ลูกมันสามดอก อันนี้ลูกมันสามดอกกระปกไว้
ปกไว้ซะ ไม่
ไข่งามค่ะให้พี่น้องเบิ่งเห็ดงาม อุ้ยมีลูกมันนำเหรอ อ่ะ มาโหลดซะนะ โอ้ยดีใจค่ะ
อ้าวพี่น้อง อะไรนี่คือผู้
อืมผู้ดีคำเหรอค่อยว่า
กลมอุดหลุดคือจังไข่แล้วพี่น้อง
<laughs> ไข่หยังไข่เป็ด
ไข่เป็ดพุ่นแล้วไข่ไก่นี่ใหญ่กว่าอยู่แล้ว ป้า พุ่น
ดีใจยิ้มหายเลยค่ะ อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บโอ้ยหนอ กลับบ้านกันนะจ๊ะสี่ไข่นี่ค่ะ
ลงกระตาพี่น้อง จากที่เก็บตะกี้นี่ เห็ดผึ่งพี่น้องนี่เห็ดผึ่งอัน เขาเอิ้นว่าเห็ดผึ่ง เหลืองเนาะเห็ดผึ่งทองพี่น้อง พุ่นน่ะ
บ้านก็เอาจ้ะ พี่น้อง พี่ทั้งทั้งพี่ แดงจริงคืน แล้วพอมูนึงอะ แล้วอีกค่ะอู้ย มันค่ะ มันอีหลี เออแบตก็สิหมดบ่นี่
อืม
เด้องามอีหลี จ้าเอ้วเอาแฝดค่ะพี่น้อง อุ้ย ไปเอาต่อจ้า พี่เด้อพี่เด้อค่ะพี่ค่ะงาม เห็นบ่ ไม่ใครเห็นหรอกงู พี่พี่สวย
โอ้ยเนาะพี่น้องงามกลางอุ
โอ้ ยกิ้นคำเลยกิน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 มาเอาพี่
ย
เคลียร์ออกก็ว่าแม่นนั่นนี่เนาะมันก็อยู่น้ำกันเนาะเคลียร์ออกก็กิ้งเลยอะ เนาะเขาก็บ่เห็นว่ามันอยู่ อือหือ เสียงฝนเฮ่ๆมาตลอดเด้อจ้ามื้อนี้ แท้ๆดอกนี่ ว้า เนี่ย งามอีหลีเด้อ เมื่อเราบ่นี่มูนี่
อืม นี่เลยครับ
จ้ะไปลุ้นกันต่อไปหากันต่อค่ะพี่น้อง
ถูก
โอ้ย หลุดปอกแรกปอกแรก
เด้อพี่น้อง
ลุ้นกันต่อจ้า
<laughs> พี่น้องนะ สาววันพาลุย เต้นเนาะพี่น้องคนพ่อเฮ็ดแบบโอ้ อลังการ หมูคักหมูแน่เป็นหมูใหญ่พี่น้อง
ย่างไปหัวพุ่นพุ่นพุ่นลงไปพุ่น
พุ่น
พุ่น
แม่นหมดเบิ่งเอาเลยแดงๆแม่นหมดพี่น้องพุ่นน่ะ อ๋อ
ของมึงนี่ นี่มึงนี่ ปุดปุดปุด แมนเบิด ไปเก็บกันค่ะ เก็บ
ฝนก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย
ฝนก็มา หมานกะหมาน
หมานกับหมานเห็ดพร้อมกันเลย
อันนี้เท่าแล้ว
บรรยากาศได้สุดๆเลยพี่น้อง ครึมๆฝนก็รินโอ้ย
พูดน่ะ
โอ้ท่า
อุ้ย ดอกนี้ว่านะคะเอาไว้เนาะให้เป็นเสือเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่จีจีแข็งๆจักหน่อยเด้อค่ะ โอ้ยหักเหยียบ
โอ้เหยียบซ้ำ
นี่ตีลังกาลงเลย เอาต่อละ อืมดอกนี้ขาเน่า เอาแต่อันนี้มัน อันนี้เท่าละมั้งทั้งว่า
อืม
ดังคือของเพชรละ
อืม ปุ๊บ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 
เอออันนี้ได้อยู่ค่ะ ว้าว อันนี้ได้อยู่เด้อจ้า พุ่นต่อไปคุณค่ะพี่น้องโอ้ยมาทางเอียงทางพี่มาที่นี่พี่น้อง ป้องไป
พี่น้องป้องไปซ้ายเข่าพี่น้องป้องไป
เดี๋ยวเด้อ
อ้าว
ขึ้นมาพี่ค่ะ เห็นแท้บ่แม่ จีใหญ่เลยค่ะพี่น้อง พี่
อืมแม่กับลูกเบิ่ง
อืมแม่กับลูก คุณไปเอาคุณ อุ้ยเราไปสิล้ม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 
สามเด้อพี่น้องสามสาม
สามใส่สามใส่
สี่พุ่นล่ะเปิดดูดีเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งดีๆ
สี่ใส่ ใส่
เนี่ย
หุย
ใกล้ๆตีนก็มีนั่น
ใส่
นั่นเปิดเบิ่งดีๆนั่นนั่นนั่น
โอ้แม่นี่ นี่มันเหยียบหรอปะเนาะนี่เนาะพี่น้อง
นี่ทางกลางก็มีเด้อ
โอ้โห
นี่ทางกลางระหว่างอันนี้ก็มีนี่
สัญญาณแม่งหอดนี่เหรอ
เออนี่เปิดอีกเปิดอีกเออนั่นเอง
อันนี้เหรอ เอา
เห็นบ่
ปาด ปาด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  ปาดแล้วปาดอีก ปาดและปาด อือ อือ อันนี้ล่มเลย โอ้พี่น้องงามค่ะค่ะ ค่ะ ปาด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 พูนเพียวอีกค่ะ
มามาพี่น้องมา
เอาไปบ้าง
อุ้ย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 
โอ้ยก้อนหินพลิก
โทษทีเด้อพี่น้อง
ก้อนหินพลิกปาดไอ้พี่ก็มีอีกสอง
นะ เอา
โอ้อันนี้ข่อยข่อยเคลียร์หักล่ะ
รออุ้ยใจเย็นๆพี่น้อง
อืม กดใจเย็นอยู่เฮาบ่เห็นเนาะ
จังไรคือสิล่มแล้วตัวนี้ เมาบ่
เป็นสง่าราศีเลยเดี๋ยวแดงจริงๆโว
เอ้าพี่น้อง
ยเซอร์ไพรส์อีกเหรอ หืมค่ะ อืม หมูเดียวเด้อค่ะพี่น้อง หมูเดียวเต็มกระตาเลยค่ะ ยอดอีหลีมือนี้มันคัก จะได้กลับแล้วเด้อค่ะมาที่นี่ลงเมื่อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเอาเบิ่งผลงานค่ะ เฮ็ดหมูบางหันเนาะล่าสุด กบเฮ็ดละโงกค่ะละโงกอยู่ในกระตาสวดจุ่มกุ้มค่ะพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดละโงกอยู่ข้างล่างเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้มันมันคักเนาะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรรณภานำเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีค่ะ